เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ สิบ วันเท่านั้นนะครับ เกม Cookie Run Tower of Adventure เนี่ยก็จะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับผม และที่สำคัญนะเกม Cookie ภาคนี้เนี่ยมีภาษาไทยให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่ใครหลายๆคนนะครับจะไปเตรียมตัวเล่นกันนะ มันก็ต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เกมจะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันเนี่ยยังไงทุกคนก็อยากรู้อยู่แล้ว ว่าตัวละครตัวคุกกี้เนี่ยว่ามีตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้าง ผมเนี่ยก็เลยหยิบยกคุกกี้ที่ถูกประกาศออกมาแล้วนะครับทางเพจหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆนะว่ามีคุกกี้รสอะไรบ้างที่มันโฮสที่มันน่าเล่นนะครับในวันนี้ผมก็หยิบยกมาให้เกือบๆจะ แปดถึงเก้า ตัวเลยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ ร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆกับทาง ร้าน Easycard หรือเกม Cookie Run Tower of Adventure เนี่ยก็อย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะครับเรามาเริ่มในส่วนของตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถามเรื่องของเฮ้ยตัวละครอย่าง sniper หรือว่าตัวยิงไกลเนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างกันนี่เลยครับคุกกี้รสทุเรียนนั่นเองนะครับผมคุกกี้รสทุเรียนเนี่ยคล้ายๆว่าจะถือเป็นพวกบาซูก้านะครับแล้วก็ยิงปืนมันไม่ใช่ปืนแบบ Gatling gun นะครับผมตัวนี้คือจะเน้นในส่วนของการยิงแบบออกไปเป็นเป้าเดี่ยวซะมากกว่านะและทำการโจมตีแบบ damage ด้วยนะสิ่งที่สำคัญนะครับในส่วนของ ulti เนี่ยเขายังโจมตีแบบด้วยความรุนแรงมหาศาลนะครับจะเป็นการชาร์จตัวบาซูก้าเขาเนี่ยแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทุ่มลงมาด้านล่างนะครับเหมือนเอาทุเรียนฟาดนะครับผมสามารถโจมตีหมู่ได้แล้วก็โจมตีเป้าเดี่ยวหรือโจมตีบอสได้ด้วยนะครับตัวคุกกี้ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่โหดจัดมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ชอบพวกสายระยะไกลหรืออยากจะเล่นตัวคุกกี้ทุเรียนอยู่แล้วเป็นคนชอบกินทุเรียนเนี่ยก็สามารถเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถามว่าโหดมากกว่าตัวอื่นไหมก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับเป็นตัวระดับ epic นะผมถือว่าให้เกณฑ์แบบที่มันพอรับได้แล้วกันเพราะว่าในส่วนของการโจมตีมันอาจจะดูแบบอ่าชักช้าไปนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยในเรื่องของอานุภาพความแรงแล้วก็การยิงทุเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ของคนที่ชอบเคลียร์มอนมากๆเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากจะมีเป้าเดี่ยวแล้วยังสามารถใช้ ulti เนี่ยในการโจมตีแบบเป้าหมู่ได้ด้วยนะครับผมเป็น เอ โอ อี นะถ้าใครชื่นชอบตัวนี้แล้วก็เตรียมพร้อมได้เลยนะครับและตัวต่อไปนะครับผมตัวที่สองตัวนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมาเหมือนกันนะครับผมก็คือคุกกี้รสครีมโซดาตัวนี้น่าจะชื่นชอบสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบตัวพวกดาบหรือว่ากระบี่นะครับตัวคุกกี้ครีมโซดาเนี่ยจะเน้นการใช้ระยะสั้นนะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าตัวตีระยะใกล้นั่นเองการตีระยะใกล้ของตัวคุกกี้ครีมโซดาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตีแบบคล้ายๆเป้าเดี่ยวนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตัว skill ulti ของเขานะครับที่สามารถฟาดฟันด้วยการเป็นเป้าหมู่ได้ด้วยแต่ว่ามันก็ต้อง รวบมอนให้มันใกล้ๆตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการตวัดดาบไปข้างหน้านะครับผมแบบชาร์จแล้วก็ตวัดปุ๊บทีเดียวอย่างเงี้ยมันจะทำ damage ได้แรงมากๆนะครับ ความสามารถของคุกกี้ครีมโซดาร่างนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของระยะประชิดซะเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวนี้ก็เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรวดเร็วก็ยังสู้คุกกี้ตัวอื่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่ก็ให้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกัน สามารถโจมตีในระยะประชิดได้ ถ้าเกิดเอาไปต่อสู้หรือว่าไปช่วยเพื่อนเนี่ยทำ damage เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ทำ damage ได้รวดเร็วมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมตัวนะครับผม ถ้าเปิดได้ก็ไม่ต้องรีหาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ออกเนี่ย อันนี้คือรีแน่นอนนะครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้นะ เพราะว่าดูจากเอฟเฟกต์และรูปร่างท่าทางแล้วแม่งโคตรเท่เลยนะครับผม ตัวนี้มีชื่อว่า Dark Choco นะครับคุกกี้รส Dark Choco เนี่ย ความสามารถก็คือจะโจมตีระยะประชิดนะครับ อ่า จะคล้ายๆคุกกี้พริกป่นนะ และในส่วนสำคัญของคุกกี้รส Dark Choco นะครับ จะมี skill ulti นะครับ ที่จะใช้ในเรื่องของการฟาดฟันศัตรูนะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของการชาร์จดาบนะครับ แล้วก็พุ่งลงไปบนพื้นนะครับผม จะทำให้สายฟ้าที่เป็นสีแดงๆเนี่ยทุบใส่ monster หรือว่าบอสนะครับทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลย ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันตีช้าไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการโจมตีอยู่แล้ว ก็เน้นตัวละคร Dark Choco ได้เลยนะครับ รีหากันให้ควักเลยนะ มาถึงตัวต่อไปแล้วนะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นรสอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็คือรสกล้วยนั่นเองนะครับ หรือคุกกี้รส banana นะครับผม ตัวคุกกี้รสนี้เนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีตัวอาวุธเนี่ยที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ก็คือจะใช้บูมเมอแรงในการโจมตีศัตรูนะครับ แน่นอนว่าบูมเมอแรงเนี่ยขว้างไปข้างหน้านะครับ มันก็จะวนกลับมาหาตัวเราใช่ไหมนั่นจะเป็นการทำ damage splash นะครับ ก็คือทำ damage โดนแบบเบิ้ลเลยขว้างไปเนี่ยก็โดน damage ทีนึง กลับมาก็สวนมาโดน damage อีกทีนึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นธาตุลมด้วยไง จะเน้นในส่วนของการใช้ ulti ที่แบบรวบมอนนะครับ แล้วก็จะโดน damage หมู่นะครับ เอ โอ อี ด้วยกันแบบทั้งโคตรเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นตัวนี้ หรือว่าชอบเล่นตัวที่มันเป็นบูมเมอแรงอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถจับจองกันได้นะครับ ขอให้ทุกคนเปิดได้ตัวนี้แล้วกันนะและตัวถัดไปนะครับจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นั่นก็คือคุกกี้รสพ่อมดนั่นเอง นอกจากพวกสายระยะประชิดสายระยะไกลแล้วก็จะมีระยะไกลที่เป็นพวกเวทด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยหลักๆก็จะเน้นในส่วนของเวทสายฟ้าเป็นหลักนะครับ แต่ข้อเสียมีแน่นอนครับโจมตีช้า แต่ถ้าเทียบกับความรุนแรงในการโจมตีสายฟ้าของคุกกี้พ่อมดแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ damage เนี่ยพรั่งพรูแน่นอนนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวสายฟ้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับใช้คุกกี้ตัวนี้ก็ได้แต่หลักๆเลยนะครับคุกกี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของระยะไกลแล้วก็ใช้สายฟ้ามากกว่านะครับในการโจมตีบอสอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาเข้าทีมไปช่วยได้ แต่หลักๆเลยก็จะเน้นพวก support มากกว่านะ ถัดมาอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวแจกจากการลงทะเบียนล่วงหน้าครบ สอง ล้านด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าคุกกี้รสคาโมไมล์นั่นเอง คุกกี้ตัวนี้แน่นอนครับมันเป็นตัวแจกความสามารถก็ไม่ได้โดดเด่นหรือหวือหวาอะไรมากมายนะครับ ก็จะเน้นในส่วนของการ support เพื่อนแล้วก็ฮิวเลือดเป็นสัดส่วนใหญ่นะอารมณ์คล้ายๆคุกกี้รสนางฟ้าในฉบับ epic นั่นแหละครับ ความสามารถก็จะเน้นในการฮิวเลือดบ้างนะครับ จะเรียกในส่วนของการน้ำชาออกมาโจมตีก็ได้นะครับ หรือจะเอามาช่วยในการฮิวเนี่ยของเราก็ได้เช่นกันนะครับ รวมทั้ง ulti เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็เรียกฮิวให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับสำหรับคุกกี้คาโมไมล์ตัวนี้นะ แน่นอนว่าเป็นตัวแจกฟรีทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไหมแค่นั้นแหละ ส่วนตัวผมมองว่าผมไม่ใช้หรอกครับ จะไว้ใช้ก็แค่บางด่านเท่านั้น มาถึงตัวนี้แล้วนะครับผม ตัวนี้นี่ทุกคนน่าจะอยากได้แน่นอนครับ เป็นคุกกี้ที่ผมชื่นชอบมากๆ ก็คือคุกกี้รสเลมอนนั่นเองนะครับ ตัวคุกกี้เลมอนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการโจมตีระยะไกลที่เร็วมากๆนะครับ ใช้คำว่ายิงเร็วมากกว่าคุกกี้ทุเรียนกับคุกกี้รสพ่อมดอีกนะ เป็นตัวธนูนะครับที่ใช้สายฟ้าในการโจมตี แน่นอนครับว่าเป็นตัวเลมอนเนี่ยจะเน้นในการยิงศัตรูในระยะไกลได้อยู่แล้ว และแถมยังยิงเร็วอีกด้วยนะครับผม แล้วก็ skill damage เนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ด้วยนะ เป็นการกระโดดแล้วก็ยิงธนูลงบนพื้นนะครับทำ damage แบบรุนแรงมากๆเลย ถ้าใครที่ชอบเคลียร์มอน หรือว่าอยากจะเล่นแบบเก็บตัวดาวด้วยความรวดเร็วนะครับ ใช้คุกกี้รสเลมอนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคนชอบระยะไกลแล้วก็ความเร็วนะครับ อารมณ์คล้ายๆ assassin ถือธนูนั่นแหละครับ ประมาณนั้นเลยนะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือคุกกี้รสซอสพริกนั่นเองนะ แตกต่างจากคุกกี้รสพริกป่นโดยสิ้นเชิงนะครับ คุกกี้ตัวนี้เนี่ยคือจะเน้นในส่วนของความรวดเร็วในการโจมตี ถ้าเกิดว่าตัวธนูยิงเร็วแล้วนะครับ มันก็ต้องมีสายระยะใกล้ที่โจมตีเร็วด้วย ก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ก็คือตัวนี้เลยนะครับ จะเน้นในเรื่องของความโจมตีเป็นคล้ายๆดาบคู่นะครับ หรือเป็นมีดคู่นั่นแหละ อารมณ์คล้ายๆ assassin เลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่อีกข้อหนึ่งก็คือเวลาจะกด ulti ทีนึงนะครับ มันจะมีการโจมตีที่รวดเร็วก็ตามนะ แต่มันก็แลกมากับเลือดที่เราต้องเสียไปด้วยนะครับ เหมือนประมาณว่าเสียเลือดประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย unit นะครับผม เพื่อที่จะได้ในความรวดเร็วในการโจมตีกลับคืนมานะครับ ก็จะใช้ในการโจมตีประมาณนี้ หลักๆที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะมี สอง ตัวนี้แหละครับ คุกกี้รสเลมอนกับซอสพริกนี่แหละ เพราะว่าความโหดในการโจมตีด้วยความรวดเร็วนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวนี้ก็อย่าลืมเปิด GACHA แล้วกันนะครับผม น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคุกกี้ที่กล่าวมายังมีตัวอื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไร้เอยพริกป่นเอยคุกกี้รสหมาป่า หรือว่าจะเป็นคุกกี้รส rockstar นะครับพวกชาวร็อกอะไรพวกเนี้ยที่ยังไม่ได้พูดถึงก็มีอีกหลายตัวมากมายนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอในเกมจริงกันดีกว่านะ เราจะได้เล่นแบบสนุกๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ